Kenya ประเทศที่เด็กหลายคนไม่มีแม้แต่โต๊ะเรียน บางหมู่บ้านไม่มีโรงเรียน ไม่มีหนังสือ ไม่มีไฟฟ้า และเด็กหลายคนก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ได้เรียน แต่มีชุมชนหนึ่ง เขาไม่รอรัฐบาล ไม่รอเงิน ไม่รอปาฏิหาริย์เขาสร้างโรงเรียนจากเศษไม้ โต๊ะคือแผ่นไม้ที่หาได้จากหลังบ้าน กระดานคือแผ่นสังกะสีที่คนทิ้ง ไม่มีแอร์ ไม่มีไฟฟ้า แต่มีเสียงเด็กหัวเราะทุกวัน เด็กๆมาตั้งแต่เช้ามืด เดินเท้าข้ามเนินกว่า สิบ กิโล ไม่มีชุดนักเรียน แต่มีหัวใจอยากเรียนที่สุดในโลก โรงเรียนนี้ไม่มีงบแต่เต็มไปด้วยพลังใจ เด็กจากโรงเรียนนี้บางคนสอบติดโรงเรียนในเมือง บางคนกลายเป็นครู และหลายคนไม่ลืมครูคนแรกที่เคยบอกว่าเธอมีสิทธิ์ฝัน แม้จะไม่มีอะไรเลย และสำหรับพวกเรา เราอาจไม่ได้ขาดเหมือนพวกเขา แต่เราขาดแรงบันดาลใจที่จะใช้ของที่มีให้เต็มที่ เพราะสุดท้ายห้องเรียนที่ดีที่สุดอยู่ที่หัวใจอยากเรียนรู้ของเรา ติดตาม AnneChannel และเซฟคลิปนี้ไว้เพื่อเข้าใจปัจจุบันและรู้ทันอนาคต